สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในรายวิชาหน้าที่พลเมืองเพิ่มเติม เรื่องแรกที่เราจะเรียนกันก็คือเรื่องมารยาทไทยในการแสดงทำความเคารพด้วยการไหว้ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกัน คุณครูอยากรู้ว่านักเรียนคิดว่าชาติอื่นๆเนี่ยการแสดงทำความเคารพของเขาเนี่ยเป็นยังไง ในชาติตะวันตกเนี่ยเขาทำอะไรลูก ยกมือขึ้นมา shake hand กันใช่ไหม หรือว่าบางประเทศเนี่ยก็จะเอาแก้มมาชนกัน โอบกอดกันบ้าง ถูกไหมคะ ถ้าเข้ามาในโซนเอเชียของเราเนี่ย ประเทศเกาหลีเขาทำยังไง โค้งคำนับลงใช่ไหมคะ แล้วพูดคำว่า 안녕하세요 หรือว่าญี่ปุ่นก็โค้งคำนับลงเหมือนกัน แล้วพูดคำว่าอะไร โอไฮโอโกเซมัสใช่ไหม ถูกไหมลูก นั่นแหละ มันคือการแสดงทำความเคารพของเขา มาเรามาดูของประเทศไทยบ้างดีกว่า ประเทศไทยของเรา การทำความเคารพคืออะไร ยกมือไหว้ใช่ไหมลูก ยกมือไหว้ถูกต้อง การไหว้เนี่ยถือเป็นวัฒนธรรมการทักทาย ที่เวลาเราพบปะหรือว่าจากลากันเนี่ย ต้องยกมือไหว้ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยก็คือ ก่อนที่นักเรียนจะออกมาจากบ้านเพื่อมาโรงเรียนเนี่ย นักเรียนต้องยกมือไหว้คุณพ่อคุณแม่ หรือว่าผู้ปกครองที่อยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ แล้วเมื่อมาถึงโรงเรียนนักเรียนทำอะไรลูก เมื่อเจอเพื่อน ก่อนเจอเพื่อน แล้วก็เจอคุณครูใช่ไหมลูก คุณครูเวร นักเรียนก็ยกมือขึ้นไหว้ทำความเคารพสวัสดีค่ะ สวัสดีครับใช่ไหม นั่นแหละลูกมันคือธรรมเนียมการทักทายของประเทศไทย การไหว้เนี่ยจะทำให้ผู้ใหญ่มองเราเนี่ยน่ารักมากยิ่งขึ้น ใช่ไหมเนี่ยอย่างเมื่อเช้าเนี่ยมีนักเรียนเดินผ่านคุณครูเขายกมือไหว้คุณครู คุณครูยังคิดว่าเออนักเรียนคนนี้น่ารักมากเลย แสดงว่าผู้ใหญ่หลาย ๆ คนที่เรายกมือไหว้เนี่ยเขาก็ต้องคิดเหมือนกันว่าเราน่ารักน่าเอ็นดู ใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักการไหว้เนี่ย นักเรียนรู้จักการไหว้แบบไหนบ้างเขียนลงในสมุด ข้อที่หนึ่งนักเรียนรู้จักการไหว้แบบไหนบ้าง เดี๋ยวคุณครูรอ นักเรียนรู้จักการไหว้แบบไหนบ้าง เขียนนะ เขียนลงในสมุดนะ อย่าลืมนะคะลูกว่าคะแนนสมุดของเรามี 5 คะแนนใช่ไหม แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าที่เราเจอกัน ให้นักเรียนเอาสมุดมาส่งครูที่หน้าห้อง โอเคนะคะ ข้อที่หนึ่งนักเรียนรู้จักการไหว้แบบไหนบ้าง นี่โจทย์นะ โจทย์นะ นักเรียนรู้จักการไหว้แบบไหนบ้าง เขียนเสร็จกันแล้วใช่ไหม เขียนไม่เสร็จก็กด stop ของคุณครูก่อน แล้วก็เขียน โอเคนะลูกนะ มาดูสไลด์ถัดไป การไหว้วันนี้มี3ระดับ 3ระดับนะคะลูก แต่ว่าเดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะแถมให้อีก2ระดับ เป็น3ระดับแถม2นี่เป็นไง ชื่อกิ๊บเก๋ มา การไหว้ระดับที่1ให้เดาว่ามันคือการไหว้อะไร 1 2 3ตอบพร้อมกัน มันคือการไหว้พระสงฆ์นั่นเอง หรือจะเป็นการไหว้ปูชนียวัตถุ ปูชนียสถานที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาของเรา อย่างเช่น โบสถ์ต่างๆ หรือว่าเป็นมณฑปต่างๆ วิธีการไหว้ตอนนี้นักเรียนวางปากกาลง วางปากกาลง ยืนขึ้น ยืนขึ้น โอเคนะ ตัวตรง แล้วก็น้อมตัวลงให้เล็กน้อย พร้อมยกมือขึ้นไหว้ ทำกันหรือยัง นิ้วโป้งอยู่ตรงไหนลูก นิ้วโป้ง นิ้วโป้งอยู่ระหว่างคิ้วใช่ไหมคะ ปลายนิ้วชี้ล่ะคะลูก ปลายนิ้วชี้ต้องแนบหน้าผากใช่ไหมตอนนี้ทำค้างไว้นะชำเลืองตาดูซิว่าตัวเองทำถูกหรือเปล่า คุณครูคิดว่านักเรียนต้องทำถูกกันทุกคนแน่ๆเลย เพราะว่านักเรียนของคุณครูเก่งมาก โอเคนะลูกนะ เดี๋ยวเราต่อไปเราจะไปดูระดับที่2กัน ระดับที่2เมื่อกี้ไหว้พระไปแล้ว ระดับที่2นักเรียนคิดว่าเป็นระดับอะไร ระดับการไหว้ใครเอ่ย มันคือระดับการไหว้ผู้อาวุโส หรือว่าผู้มีพระคุณนั่นเอง ก็คือคุณพ่อคุณแม่ ญาติผู้ใหญ่ของเรา หรือแม้แต่คุณครูก็ตาม การไหว้แบบนี้เป็นการไหว้แบบไหน ยืนตัวตรงเหมือนเมื่อกี้เลย แล้วก็น้อมตัวลงมา แต่ว่าน้อยกว่าเมื่อกี้นะคะลูก นิ้วโป้งอยู่ตรงไหน นิ้วโป้งอยู่ตรงปลายจมูก อยู่หรือยัง นิ้วโป้งอยู่ตรงปลายจมูกหรือยังคะ ปลายนิ้วชี้อยู่ตรงไหน ระหว่างคิ้วใช่ไหม ตอนนี้ค้างท่าไว้ก่อนนะ ค้างท่าไว้ก่อน เหมือนไหมลูก เหมือนในภาพนี้ไหมชำเลืองตาดูสิ ต่อมา ระดับที่3ระดับที่3คือการไหว้อะไร เมื่อกี้ไหว้พระ ไหว้คุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์ไปแล้ว ก็ต้องไหว้บุคคลทั่วไป หรือบุคคลที่เรานับถือ อย่างเช่น รุ่นพี่ที่เรานับถือ รุ่นพี่ม.2 ม.3 ม.4 ม.5 ม.6 ต่างๆ ที่เรานับถือ การไหว้ น้อมตัวลงน้อยกว่าเมื่อกี้ น้อยกว่าเมื่อกี้นะน้อยกว่าที่เราไหว้คุณพ่อคุณแม่เมื่อกี้นี้ นิ้วโป้งอยู่ตรงปลายคางนิ้วโป้งอยู่ตรงปลายคางนะลูกอยู่หรือยัง นิ้วชี้อยู่ตรงไหนอยู่ตรงปลายจมูก ทำค้างไว้นะ มาดูภาพเป็นแบบนี้ ตอนนี้ทุกคนทำแบบนี้กันอยู่หรือเปล่า คุณครูเชื่อว่านักเรียนทำอยู่แน่ๆเลยเพราะว่านักเรียนของคุณครูเก่งแล้วก็น่ารักมาก มาถึงข้อแถมของคุณครูแล้ว ก็คือการไหว้บุคคลเสมอกันหรือว่าการไหว้เพื่อนๆของเรานั่นเอง นี่การไหว้ของเราหนึ่งเลยเนี่ยให้ยกมือไหว้พร้อมกัน หรือว่าในเวลาใกล้เคียงกันตอนนี้ยังไม่มีเพื่อนใช่ไหมลูกยกมือไหว้ไปก่อน เดี๋ยวมาถึงโรงเรียนในอาทิตย์หน้าเนี่ยเราได้ไหว้กันแน่นอน มาสองก็คือพอไหว้เสร็จแล้วก็กลับเข้าสู่ท่าเดิมเลยลูก ไม่ต้องมีย่อสวัสดีค่ะเพื่อนแล้วย่อลงไม่มีนะลูกนะ มาดูรูป นี่แบบนี้ ทุกคนเป็นแบบนี้หรือเปล่า ถ้าไม่เป็นปรับเลยนะลูกนะปรับให้เป็นแบบในรูปเขา แต่คุณครูว่าไม่มีใครทำไม่เป็นแน่นอนเพราะว่านักเรียนของครูน่ารัก และเก่งมาก <laughs> มา ถึงอันสุดท้ายแล้วเมื่อมีการไหว้ก็ต้องมีการอะไรลูกการรับไหว้ใช่ไหม นักเรียนสังเกตหรือเปล่าว่าคุณพ่อคุณแม่หรือว่าญาติผู้ใหญ่ของเราเนี่ยรับไหว้เราถูกหรือเปล่าหรือแม้แต่คุณครูเองเนี่ย รับไหว้เราถูกหรือเปล่า สังเกตกันหรือเปล่า ถ้ายังไม่สังเกตดู หนึ่งวิธีการรับไหว้คืออะไร พนมมือหรือว่ากระพุ้มมือเล็กน้อยกระพุ้มมือนักเรียนงงกันไหม กระพุ้มมือก็คือการทำตอนนี้นักเรียนยกมือขึ้นมาก่อน ยกมือขึ้นมาประกบกันก่อนเป็นพนมมือ การกระพุ้มมือก็คือการ ทำมือเป็นดอกบัวตูมไม่เอามือแบนติดกันนะลูกไม่มือห่างมือถ่างต่างๆนะไม่เอานะ มือต้องเป็นมือกระพุ่มหรือมือ ดอกบัวตูม พองเล็กน้อยไม่ต้องพองมากขนาดที่ นิ้ว ฝ่ามือไม่ติดกันลูกไม่ต้องพองขนาดนั้นพองเล็กน้อยพอเป็นเหมือนดอกบัวตูมเล็กๆที่อยู่กลางสระน้ำ เมื่อเราทำมือกระพุ่มเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอามือเนี่ยทั้งสองเนี่ย มาประกบกันแล้ว แนบระหว่างอกของเราปลายนิ้วเฉียงขึ้น ปลายนิ้วเฉียงขึ้นนะแล้วก็ก้มศีรษะลงเล็กน้อยก้มหัวลงนิดนึง เดี๋ยวมาดูรูป อันไหนคือการรับไหว้ผู้ใหญ่คนนี้หรือว่าเด็กคนนี้ ใครเป็นคนรับไหว้ลูก เด็กคนนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ใช่ไหม ผู้ใหญ่คนนี้ถูกไหมลูก ถูกต้องก็คือคุณครูคนนี้แหละเป็นคนรับไหว้พี่นักศึกษาคนนี้เห็นไหมคะ ถึงขั้นตอนการทำกิจกรรมแล้ว การทำกิจกรรมตอนนี้ เดี๋ยวนักเรียนจะได้มาทำในอาทิตย์หน้าที่เราเจอกันแน่นอน กิจกรรมของคุณครูเนี่ย มีทั้งการแสดงออกและการเล่นเกม อย่าลืมว่าคุณครูสัญญาไว้ใช่ไหมว่าทุกๆคาบของคุณครูจะมีเกมให้เล่นถูกไหมคะ นี่ เดี๋ยวคาบหน้าเราเจอกันเราได้เล่นเกมกันแน่นอน ไม่ต้องห่วง เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเรามาทวนกันก่อน ว่าเมื่อกี้นี้เราไหว้กันกี่ระดับอะไรบ้าง หยิบสมุดกับปากกาขึ้นมา แล้วจดว่าการไหว้ระดับที่1คือการไหว้อะไรนะลูกนะ จดหรือยัง หยิบปากกาขึ้นมา เขียนบนหัวกระดาษก่อนว่าการไหว้3ระดับแถม2การไหว้3ระดับแถม2เขียนหรือยังลูก เขียนนะ การไหว้3ระดับแถม2มาบรรทัดถัดมาเขียนว่าระดับที่1บรรทัดถัดมาเขียนว่าระดับที่1นะคะลูก และก็เขียนว่าระดับที่1คืออะไร คือการไหว้พระสงฆ์ ปูชนียบุคคล ปูชนียสถานที่เกี่ยวกับพุทธศาสนา เขียนหรือยัง เขียนนะคะ อย่าลืมนะว่าคาบหน้าเราต้องส่งหนังสมุดกันนะ ใครเขียนไม่ทันกดสต็อปของคุณครูไว้ แล้วเขียนแล้วจดนะลูกนะ มา บรรทัดถัดไปเมื่อเขียนระดับเมื่อกี้นี้เสร็จแล้วให้เขียนระดับที่2ระดับที่2นะคะ คือการไหว้ผู้มีพระคุณผู้อาวุโส ก็คือคุณพ่อคุณแม่ ญาติผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์นั่นเอง เขียนหรือยังคะลูก ถ้าใครจดไม่ทันให้กดสต็อปคุณครูเอาไว้ก่อนนะ แล้วก็จด เพราะว่าบางทีคุณครูอาจจะเปลี่ยนเร็วเกินไปหรือว่าพูดเร็วเกินไป มาระดับที่3ระดับที่3นะคะ ก็คือการไหว้บุคคลทั่วไป ผู้ที่เราเคารพนับถือ หรือว่านักเรียนจะเขียนว่ารุ่นพี่ก็ได้ รุ่นพี่ของเรา เพื่อความเข้าใจของนักเรียนเอง จดกันหรือยังเอ่ย ถ้านักเรียนไม่เข้าใจตรงไหน ให้นักเรียนมาร์กเอาไว้นะลูก หรือว่าเขียนเอาไว้ หรือเก็บความไม่เข้าใจนั้นเนี่ย เอาไว้แล้วคาบหน้า เมื่อเจอคุณครูให้ถามคุณครูได้ทันทีเลย ยกมือขึ้นถามได้ทันทีว่าคุณครูครับ คุณครูคะไหว้แบบนี้ มันทำถูกไหมคะคุณครู หรือการไหว้แบบนี้หนูทำถูกหรือยัง หนูไหว้แบบนี้สวยไหมคะคุณครู หรือว่าไม่เข้าใจการไหว้แบบไหน ให้ถามคุณครูทันทีนะคะ มาถึงระดับแถมนะอันนี้ การไหว้บุคคลเสมอกัน หรือว่าการไหว้เพื่อน จดนะลูกนะ ถ้าใครจดไม่ทันกด stop เลยตรงนี้ แล้วจด คุณครูคิดว่าอาทิตย์หน้าคุณครูจะต้องได้หนังสมุดครบทุกคนแน่นอน ใช่ไหม เพราะว่านักเรียนของคุณครูเนี่ยเก่งกันอยู่แล้ว มาต่อมาคือการรับไหว้ การรับไหว้ก็คือการที่เมื่อมีผู้น้อยก็คือผู้ที่มีอายุน้อยกว่าเราเนี่ยมาแสดงทำความเคารพด้วยการไหว้ ผู้ใหญ่ก็จะรับไหว้ตอบ ผู้ใหญ่ก็ต้องไหว้ตอบก็คือการรับไหว้นั่นเอง เขียนหรือยัง โอเค แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาเจอกัน เราจะมาทำกิจกรรมกัน วันนี้เพื่อนๆที่อยู่ที่ห้องก็จะได้ทำกิจกรรมก่อน เพื่อนๆอาจจะไปสปอยกันก็ได้ว่า กิจกรรมวันนี้ที่คุณครูให้ทำเนี่ยมันคืออะไรคุณครูแอบสปอยนิดนึง นี่เป็นงานกลุ่ม เป็นงานกลุ่ม เป็นงานกลุ่มแน่นอน สไลด์ของคุณครูก็มีแค่นี้ แล้วเราก็เรียนกันแค่นี้ แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าคุณครูก็จะมาสอนเพิ่มเติมนะคะลูกนะ แล้วก็จะสอนเรื่องใหม่ถัดไป แล้วก็อาทิตย์หน้าเราก็จะได้เล่นเกมพร้อมกัน เนาะ อย่าลืมอาทิตย์หน้าต้องส่งอะไรบ้าง ต้องส่งสมุดที่จดวันนี้ การไหว้มีกี่ระดับ การไหว้มีกี่ระดับใช่ไหมหนึ่งแล้วก็อะไรอีก เรื่องแรกที่คุณครูให้จดคืออะไร คือการทักทายใช่ไหม นั่นแหละ สองอันใช่ไหมที่เราต้องจดในสมุด ถูกต้อง อาทิตย์หน้าเจอกัน เอามาส่งหน้าห้องเลยนะลูกนะ เข้ามาเปิดไฟเปิดพัดลมเสร็จ เอาสมุดรวบรวมสมุดส่งหน้าห้องให้คุณครูเลย โอเคนะคะ แล้วก็อย่าลืม ใครไม่เข้าใจตรงไหน ให้ เขียนเอาไว้ หรือว่าบันทึกเอาไว้ว่า เอ๊ะฉันไม่เข้าใจตรงนี้นะ แล้วก็อาทิตย์หน้ามาถามคุณครูได้เลย ทันที โอเคนะลูกเนาะวันนี้คุณครูก็หวังว่านักเรียนจะได้ความรู้อย่างครบถ้วน ถ้าฟังไม่ทันตรงไหนให้กลับไปกอฟังใหม่นะคะลูก วันนี้ก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณนักเรียนที่ตอนนี้เปิดมาถึงตรงนี้ ฟังคุณครูถึงตรงนี้นะคะลูก ขอบคุณที่ตั้งใจเรียนของคุณครูนะคะ ค่ะ แล้วเจอกันอาทิตย์หน้านะคะ